เรื่องนี้ไปดูเจ้าหน้าที่กับภารกิจในวัดยามวิกาลบอกเลยหลอนมาก
สวัสดีครับผมนายวรนนท์ทัดทองตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับอาวุโสสังกัดเทศบาลนครปากเกร็ดทางวัดในเขตพื้นที่ขอความอนุเคราะห์ติดตั้งถังดับเพลิงเพื่อเป็นการป้องกันและระงับอัคคีภัย
สองคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยได้รับคำขอจากทางวัดให้มาติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงให้วัดหน่อยนี่เพิ่งมาถึงก็มืดซะแล้วครับเนี่ย
นี่เจาะเสานี้เลย
อ๋อพี่ทำไมพี่ต้องมาวัดตอนกลางคืนด้วยอ่ะพี่
งานเขาเสร็จตอนกลางคืนจะให้มาตอนไหนล่ะนี่เจ้าว่าให้มาติดศาลาเนี่ย
แต่ศาลาเนี้ยมันมีศพอยู่ด้วยนะ
นั่นนะ
เฮ้ยมันจะเป็นไรไปเล่าศพก็ศพเราก็ติดไป
ติดเหอะจะได้เสร็จเร็วๆไง
นี่เจาะตรงนี้เลยเจาะเลย
ส่วนนายคนนี้ครับเป็นคนเมาหลับอยู่หลังโลงศพนั่นแหละครับเอาเจาะเจาะเจาะเอาตื่นตื่นตื่นโอ้ยตกของตก
เฮ้ยเอ็งทำอะไรตกเปล่าวะ
โอ้ เปล่านะพี่ผมเจาะของผมเฉยๆไม่มีอะไรตกพี่
เฮ้ย
พี่
เอา
หรือว่า มัน
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกเอ็งรีบๆเจาะไปนะเฮ้ยเจาะเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยตกอีกแล้ว
เฮ้ยมันดังอีกแล้วพี่
มันดังตรงไหนวะ
ดังตรงโลงศพแล้วพี่
ก็ต้องดังอะดิก็ไอ้ที่ไอ้เนี่ยทำของตกอยู่หลังโลงเนี่ย
เอ็งหูแว่วไปแล้ว
แววอะไรเหรอ
มันไม่ใช่แววมันแค่คนเมา
พี่จะได้ยินตอนไหนพี่
นะข้าก็หูแว่วเหมือนเอ็งนั่นแหละรีบเจาะเร็ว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 เจาะเจาะเจาะ
ไม่ได้แววก็คนทำของตก
เอาแล้วนะพี่
เนี่ยไอ้เนี่ย เฮ้ย
พี่ลองเขย่าพี่
ไม่ผีไม่ผีแค่คนเมา
เฮ้ย
โอ้ยผีก็ผีเว้ย
เอาเฮ้ยอะไรเอาฉีดไปแล้วเฮ้ยแค่คนเมา
เฮ้ยไอ้จะฉีดทำบ้าอะไรมันไม่มีผีหรอก
นี่ไงมีแล้วเนี่ยดูคนเมากลายเป็นผีแล้วดูนี่เนี่ย เฮ้ยดูสิเพ่นไปแล้ว มันใช่ผีที่ไหนเล่าก็แค่คนเมาแล้วแกไปฉีดดับเพลิงอ่ะมันอ่ะเป็นผีเลยนะดูนี่เนี่ยน่ากลัวไหมเนี่ย
อะไรวะ คนจะหลับจะนอนเสียงดังจริงๆ
ดู
โอ้ยสุดสยอง ยิ่งมองยิ่งเห็นน่ากลัว โอ้โห ยิ่งมองยิ่งกลัว มันช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆน่ากลัวสุดๆ สยองสุดๆ
ที่ศาลาเขามีตั้งสวดอภิธรรมอยู่แต่ในช่วงจังหวะตอนมันไม่มีคนนะก็จะเงียบๆก็มืดด้วยวังเวงนิดนึงโลงศพเนี่ยตั้งอยู่บริเวณกลางศาลาเลยระหว่างที่ตั้งเจาะได้ยินเสียงเกาะแกะเกาะแกะอยู่บริเวณหลังโลงศพมันก็เงียบไปแล้วก็มีเสียงดังอีกคิดในใจแล้วว่าอาจจะ มีสิ่งลี้ลับทีนี้มันเริ่มดังขึ้นดังขึ้นคนเมานอนหลังโลงศพ
หน้าขาวขนาดนี้ถ้าเป็นผีเป็นผีอะไรดี ผีจูออนดีไหม
ขอขอบคุณคุณวรนนท์พัดทองเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอาวุโสเทศบาลนครปากเกร็ดเจ้าของเรื่องคนเมาไม่ใช่ผี